ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปสรุปไลฟ์อัปเดต patch 2.3 หรือว่าไลฟ์อัปเดต patch ฉลองครบรอบ 1 ปีของเกม Wuthering Waves ว่ามันมีอะไรสำคัญมีอะไรที่เราควรจะต้องสนใจในอัปเดตหน้าที่จะมาถึงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องสำคัญเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการกรอกโค้ด 300 เพชรนะ วิธีการกรอกโค้ดของเกม Wuthering Waves เนี่ยให้เรากดไปที่ ESC นะครับหรือว่าเปิดเมนูหน้านี้ขึ้นมานะ กดไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วดูที่มุมซ้ายนะครับให้กดมาที่รูปประแจตรงนี้นะ แล้วก็กดมาที่คำว่า redeem ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยนำโค้ดที่เราได้มานะครับ ซึ่งโค้ดผมก็จะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แล้วกัน จะมีทั้งหมด 3 โค้ดที่เราทำการเอามาวางแล้วก็กรอกนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยมันก็จะเข้าไปในกล่องจดหมาย ทีนี้เราก็ไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันต่อในคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง หรือว่าต้องการเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเราเติมเองเนี่ย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdomtopup.com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่ทำผมว้าวที่สุดแล้วก็เป็นการประกาศก่อนจบไลฟ์นะครับ นั่นก็คือการคอลแลบกับอนิเมะเรื่อง Cyberpunk นะ ซึ่งผมที่เป็นแฟนของค่ายเกม CD Projekt Red นะครับที่เล่นในเกม The Witcher เล่นในเกม Cyberpunk 2077 เนี่ยก็ว้าวกับข่าวนี้มากๆนะ ส่วนการคอลแลบจะเป็นการคอลแลบกับ Cyberpunk เวอร์ชันอนิเมะที่จะมีตัวเอกเป็นลูซี่ริเบก้ามีตัวร้ายเป็นอดัมสแมชเชอร์นะครับซึ่งการคอลแลบครั้งนี้เนี่ยจะมาภายในปี 2026 นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีตัวละครตัวไหนมาให้เราเล่นได้บ้าง ส่วนตัวผมคิดว่าลูซี่ริเบก้าน่าจะมาให้เราเล่นได้นะ เรื่องที่ 2 ที่ทำผมว้าวมากๆเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการประกาศสกินชุดว่ายน้ำของ 2 ตัวละครนะครับตัวแรกก็จะเป็นฉางลี่นะ ที่ชุดปกติตอนที่มีเกจ Forte Circuit 4 เกจเนี่ยมันก็เซ็กซี่อยู่แล้วนะครับพอมาเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตัวละครตัวนี้ดูเซ็กซี่ดูน่าหลงใหลเพิ่มขึ้นอีกนะส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่มีสกินเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างคาร์ลอตต้านะครับมาเป็นทีมชุดว่ายน้ำทั้ง 2 ตัวละครเลย ซึ่งความสวยของสกินของเกมนี้ก็น่าจะการันตีได้จากสกินของตัวละคร Jinhsi นะที่มีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของสกิลตัวละครตอนใส่สกินนะครับและก็ยังมีการเปลี่ยนอาวุธให้มันเข้ากับสกินเข้ากับชุดตัวละครอีกด้วย เพราะผมก็คาดหวังว่าสกินชุดว่ายน้ำของทั้ง 2 ตัวละครเนี่ยจะทำมาได้ดีๆ พอกับตัวละคร Jinhsi นะ ซึ่งค่ายนี้ก็น่าจะคาดหวังได้ในส่วนของเรื่องสกินและก็เอฟเฟกต์สกิลที่น่าจะเปลี่ยนไป ใครที่เป็นเมนของ 2 ตัวละครนี้ก็ต้องเตรียมเพชรในการเอาไว้ซื้อสกินกันด้วยนะครับผมคิดว่าเข้ามาช่วงแรกจะมีการลดราคาอย่างแน่นอนนะ ถ้าเราซื้อไม่ทันช่วงลดราคาเนี่ยก็น่าเสียดายต้องไปกดราคาเต็มเหมือนกับสกินท่านเจ้าเมืองตอนนี้ ต่อไปเรื่องที่ 3 ที่ผมดีใจมากๆ แล้วก็สายเติมหลายๆ คนน่าจะยิ้มกันนั่นก็คือการประกาศรีเซ็ตแพ็คคูณ 2 นะ โดยเฉพาะคนที่เติมแพ็คคูณ 2 ของเกมไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะดีใจกันมากๆ เพราะใน patch 2.3 เนี่ยมีตัวละคร rerun ค่อนข้างดุแล้วก็ตัวละครซานิที่ใครหลายๆ คนรอคอย ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้ใช้โบนัสคูณ 2 เลยเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้รีบใช้ก่อนที่จะขึ้น patch 2.3 แล้วกัน ไม่งั้นเราจะเสียสิทธิ์หรือว่าเสียโอกาสในการรีเซ็ตแพ็คคูณ 2 ไปแบบฟรีๆเลยนะ ต่อไปว้าวเรื่องที่ 4 นะครับก็จะเป็นการสามารถกดรีบอสให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะครับ เป็นไหมเวลาที่รีอาทิตย์แล้วเราจะมีโควต้าในการตีบอสแล้ว drop 100% 15 ครั้ง และพอเราไปตีแล้วนะครับผมได้ออฟที่เราไม่ต้องการเราก็ต้องมาเสียเวลาในการนั่งรอบอสให้บอสมันเกิดใหม่ ซึ่งมันก็ค่อนข้างนานหรือไม่ก็เราต้อง warp ไป warp มาเพื่อให้บอสเกิดนะครับ ซึ่งพอเข้า patch 2.3 แล้วเนี่ยเราสามารถทำการกดรีเซ็ตได้เลยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยฆ่าบอสตัวนั้นไปแล้ว ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยเราเนี่ยประหยัดเวลาในการฟาร์มมากๆเลยนะครับ มากันต่อที่ว้าวเรื่องที่ 5 นะครับ นั่นก็คือไอเทมที่จะช่วยเราเนี่ยสามารถรีออฟหลักของ Echo ที่เราไปตีมาได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 4 นะ เคยเป็นไหมเวลาที่เราไปตีบอสแล้วเราต้องการให้มัน drop มาเป็น crit rate แต่กลับกลายเป็นว่ามัน drop มาเป็น healing bonus อะไรพวกนี้ก็ไม่รู้นะครับ สุดท้ายเราก็ต้องไปย่อยทิ้ง แต่หลังจากการเข้ามาใน patch 2.3 นะครับ เราสามารถใช้ไอเทมที่เราจะได้รับจากกิจกรรมเนี่ยมาทำการรีแล้วก็เลือกออฟหลักที่เราต้องการได้เลยนะครับ เปลี่ยนจาก healing bonus มาเป็น crit rate crit damage อะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ไปต่อกันในเรื่องที่ 6 นะครับ ในวันที่อัปเดตแพท 2.3 เนี่ย ตัวเกมเวอร์ชัน Steam ก็จะเปิดให้เราสามารถดาวน์โหลดเล่นได้แล้วนั่นเองนะ ใครที่ไม่ต้องการให้มีหน้า launcher หน้าเมนูจอเยอะๆเนี่ย สามารถดาวน์โหลดผ่าน Steam ได้แล้วนะครับสำหรับในเวอร์ชัน 2.3 เป็นต้นไป หรือว่าตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนนะครับต่อไปมาดูกันที่ตู้กาชาใน patch ฉลองครบรอบ 1 ปี patch 2.3 กันบ้าง อันนี้ก็ทำว้าวไม่แพ้กันนะครับผม ไม่ใช่ว้าวที่ตู้ตัวละครใหม่ใน phase ครึ่งแรกเป็นซานินะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างสาวนักร้องผมแดงนะ แต่ที่ทำให้ผมว้าวเนี่ยก็จะเป็นการ rerun ของตัวละครนะครับ rerun ในตู้ครึ่งแรกเนี่ยจะมาทั้งหมด 5 ตัวละครที่เราจะสามารถเลือกสุ่มได้ จะประกอบไปด้วยท่านนายพลจีหยานนะครับ sub DPS อย่างยินหลิน sub DPS อย่างเจอจื้อ main DPS อย่างเซียงหรือเหยาแล้วก็ตัวละคร main DPS หรือว่าตำแหน่ง sub DPS ของตัวละครอย่างซานิอย่างฟีบี้นั่นเองนะครับเราสามารถเลือกสุ่มได้เลยนะครับ1ใน 5 ตัวนี้นะ แล้วก็จะมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวของทั้ง 5 ตัวละคร ส่วนใน patch ครึ่งหลังเนี่ย rerun ก็ดุไม่แพ้กันนะครับ rerun ตัวแรกก็จะเป็นตัวละคร Jinhsi นะครับตัวที่2ฉางลี่ตัวที่3คาร์ลอตต้าตัวที่4เป็นตัวละครอย่างน้องล็อกเซีย sup DPS ที่ผมเชื่อว่าใครข้ามไปตอนแรกเนี่ยน่าจะเสียดายกันมากๆโอกาสมาแล้วนะครับในตู้ rerun รอบหลังนะและตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่าง Brant ก็จะมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวของทั้ง5ตัวละครเหมือนเดิมนะครับซึ่งตู้ rerun ในครึ่งหลังเนี่ยเล่นมาทั้งตัวละครฉางลี่แล้วก็คาร์ลอตต้าไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผมทำมาเพื่อให้คนที่ซื้อ skin เนี่ยมาทำการสุ่มทั้ง2ตัวละครเพื่อไปใส่ skin นั่นเองส่วนกิจกรรมฉลองครบรอบ1ปีเนี่ยก็จะมีของรางวัลที่เป็นไฮไลท์อยู่2อย่างที่ทำให้ผมสนใจมากๆเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นมงกุฎติดบนหัวตัวละครเอกหรือว่าตัวละครโลเวอร์ของเรานะครับก็อารมณ์จะเหมือนประมาณที่ปิดตาที่เราจะได้มาใน patch 2.0 ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องนะก็เป็นมงกุฎที่ดูเท่ดู cool ดีมากๆเลยนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปีกอันใหม่นะครับที่มาเป็นสีชมพูสดใสเลยนะ2อย่างนี้เนี่ยเราจะได้รับจากกิจกรรมฉลองครบรอบ1ปีเพียงแค่เราเข้าไปเล่นเท่านั้นเองและก็อีกหนึ่งสิ่งดีๆที่จะได้เพิ่มเข้ามาใน patch 2.3 นะครับก็คือกิจกรรม login 7 วันอันใหม่นะครับอันนี้มันจะแยกออกมาจากอันเก่านะที่เวลาเรา login ครบ 7 วันก็จะได้ตั๋วธรรมดานะครับผม5ลูกแล้วก็ตั๋วสุ่มตู้ limited นะครับผม5ลูกนะส่วนอันนี้อันใหม่นะครับก็จะได้เป็นเพชรนะครับผมทั้งหมด300 อันนะครับที่รีออฟนะครับผม5อันนะแล้วก็ที่จูเนโคกับที่อัพ EXP Echo บวกกับทองอีกเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพียงแค่เราทำการ login เท่านั้นและก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับในวันฉลองครบรอบ1ปีในวันที่3พฤษภาคมเนี่ยเพียงแค่เราเข้ามาทำการ login เราก็จะได้ตั๋วสุ่มไปฟรีๆ10 ลูกแล้วก็รูปโปรไฟล์สุดพิเศษส่วนพวกข้อมูล skill ของตัวละครซานีและก็ข้อมูล skill ของนักร้องสาวผมแดงเนี่ยผมได้ทำคลิปในการแปล skill ของทั้ง2ตัวละครเอาไว้แล้วนะใครที่อยากรู้ความสามารถของทั้ง2ตัวว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถกดดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ในการไปดูความสามารถ skill ของทั้ง2ตัวละครเอาไว้ให้ส่วนถ้าใครที่ต้องการฟาร์มของรอตัวละครซานีนะครับผมก็สามารถไปฟาร์มได้เลยตามรูปนะครับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรด skill ไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดเลเวลตัวละครนะครับดอกไม้อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยสามารถไปเก็บรอได้เลยนะครับตู้ตัวละครซานี่จะมาในวันที่9นี้เองแน่นอนว่าถ้าใครต้องการที่จะฟาร์มเผื่อตัวละครนักร้องสาวผมแดงเนี่ยก็สามารถฟาร์มรอได้เหมือนกันนะครับเอาจริงๆเนี่ยตัวละครนักร้องสาวผมแดงเราไม่จำเป็นต้องรีบฟาร์มเผื่อขนาดนั้นก็ได้นะเอาไว้สักประมาณ10วันหรือ5วันคอยฟาร์มก็ยังทันและสุดท้ายก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องภาษาไทยนะถามว่าตัวเกมเนี่ยได้มีการพูดอะไรเกี่ยวกับเวอร์ชันภาษาไทยภายในตัวเกมหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่มีนะครับจากที่ผมได้ไล่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงภาษาไทยเลยนะก็เป็นการ live patch ที่ทำให้ผมว้าวแล้วก็ทำให้ผมผิดหวังเล็กน้อยตรงที่ภาษาไทยเราน่าจะหมดหวังภายในปีแรกที่เกมเปิดแล้วล่ะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันในปีที่2นะว่าตัวเกมหรือว่าค่ายเกมเนี่ยจะเห็นใจคนไทยหรือเปล่าจะทำภาษาไทยมาให้เราไหมนะเอาล่ะคลิปนี้ผมก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เนี่ยแหละครับไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ